หวะเซฟของศิวรักษ์เมืองทองยังลุยต่อวัฒนากรเปิดมา ให้ที่วิลเลนป๊อป ไหลมาซ้ายเปิดลูกนี้จังหวะของสรวิทย์พานทองนะครับ สองครั้งที่เกือบจะได้ครับปรเมศยิงชนเสาแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็โหม่งไปติดเซฟครับและเซฟตรงเส้นประตูเอ้ามาต่อครับกรวิทย์แหวกมาแล้วกรวิทย์จังหวะสุดท้ายจิ้มเรียบร้อยสิครับโอ้โหเอาไม่อยู่ครับตัวสำรองของ SG เมืองทองครับ กรวิทย์ทสาครับอยู่ในสนามไม่กี่นาทีแล้วตีเสมอกับทีมได้สำเร็จครับ
โอ้โหจังหวะโซโล่เดี่ยวของกรวิทย์ทัศสายครับลากเข้าไปลากเข้าไปแล้วก็สุดท้ายจิ้มผ่านมือศิวรักษ์เข้าไปครับ จังหวะดีดให้ของสุพรครับกรวิทย์ลากขึ้นมาแล้วเพื่อนเนี่ยล้ำหน้าอยู่เลยลากหนีไปครับ ลากผ่าน 3-4 คนแล้วก็จิ้มโอ้โหสวยงามจริงครับลูกนี้ เป็นประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ได้เลยครับดูครับลากหนีมาตรงนั้นตรงกลางครับแหวกเข้ามา 3-4 คนเอาไม่อยู่ครับจังหวะสุดท้ายเนี่ยรัตนากรโดนจิ้มลอดขามาครับแล้วก็ จิ้มผ่านมือของศิวรักษ์เข้าไปครับ กองหน้าดาวรุ่งวัย 20 ปีครับประตูเขานาทีที่ 57 ครับกรวิทย์ทัศ
มาหาเหลี่ยมอยู่ครับปั๊บลองหยอดมาลูกนี้เอ้าแล้วก็ยิงโอ้โหติดบล็อกเคลียร์ที่เอาเคลียร์ไม่ดีครับพรรษายังได้อยู่สุพรอัดเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ประตูสุดสวยอีกแล้วครับจากสุพรปีนากาตาโพครับ
โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ครับ ลูกยิงของสุพรครับบอลพุ่งแรงก็เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ ดูภาพช้าครับจังหวะบุกของเมืองทองครับบอลตักเข้ามาแล้ว โป่งตั้งมาให้กับกรวิทย์ยิงไปติดบล็อกของพรรษาสกัดออกมาไม่ดีครับ สุพร โอ้โหก้มหน้าแล้วยิงอัดเข้าไปเลยครับ สวยจริงๆครับ บอลเนี่ยลากเป็นเส้นตรงเลยครับ แล้วก็เสียบไปตรงสามเหลี่ยมเลยครับ
ก็หมดสิทธิ์จริงๆครับทางด้านของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ โน่นนะครับหน้าต่างเสาไกลเลยครับ เมืองทองนี่มีลุ้น3แต้มแล้วนะครับหลังจากตีเสมอได้2-2